หัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาสเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกสัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาสเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเททอุตรสเตอาตจตาลิสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาสเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพ
ไม่มีที่ตั้งเลยอ่ะ ตั้งล่างดีไหม โต๊ะล่างอ่ะ เดี๋ยวข้างบนต้องตักบาตรเนี่ยที่ไม่มีเลย ไม่มีที่เลย
อุปัตถเว
น่ะขอโต๊ะข้างล่างก่อน
อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส
ตรงนี้เดี๋ยวต้องตักบาตรไม่คนมัน ออกพระพุทธเหรอ
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธิรติติโนนะโมโอมัตยาราทัสสะรัตนาตยาสสานุภานะโมโอมกานิตัสสะตัสสะวัตุตยาสปินะโมกาลาภภาเวนะวิกันจันตุอุปัตถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวันติโหตุสัพพทานะโมกาลาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
เสวนา
จะพาลานังปันติกานันจะเสวนาปุชาจะปุ ชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปฏิสวาโสจะภวเพจะกตปุญญตา อัตสัมมาปณิทิตาเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะเสียปัญจวินโยจะสุเกกิโตสุภาสิทาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัสสานังอุตตาลาจะสังฆโหอนาคุราจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุเสียจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันเตจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากาจาเอตัมมังคลมุตตมังตโพจะพัมมจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานัสสติกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกตวานัสสะปัสสมปราชิกาสัพพะตโสติปัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันเต ภุมมาตังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาทาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาสุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาธรรมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกัง
ไปห้องเลยเข้าห้องเลย นี่เดี๋ยวตักบาตรก็มันก็
นี่ ของพระเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูเลยเอาขึ้นไปเลย
ติยัง
อาหาร
เอาขึ้นไปตั้งบนก่อนได้ไหม
โต๊ะจีนเข้ามาได้เลย
อันนี้พระสงฆ์ วาเทเวนะวามาเนนะวาปัม
พระสงฆ์ วางนอกไปเลยเดี๋ยวถวายสังฆทานแล้วก็เลื่อนเข้าไป
โต๊ะจีนเอาขึ้นมาเลยได้ไหม
อืม